เชื่อผมเถอะขายได้จริงรับซื้อแบงค์สิบบาทแบบนี้ใบละหนึ่งหมื่นบาทใครมีแบงค์สิบม้าแบบนี้ผมยินดีรับซื้อนะครับ
สวัสดีครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ at sign B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีญาติร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรสิบบาทครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรสิบบาทรัชกาลที่เก้าแบบที่สิบสองครับพี่ๆจ๋าพี่ๆท่านใดครับมีธนบัตรสิบบาทแบบนี้อยู่ที่บ้านครับรบกวนครับกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับพี่ๆจ๋าพี่ๆท่านใดครับมีธนบัตรแบบนี้อยู่ที่บ้านรบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้ผมนะครับไม่ใช่ทุกใบจะขายได้นะครับธนบัตรใบนี้มีความเป็นพิเศษที่ผมนำมาให้เพื่อนๆดูมีความเป็นพิเศษไม่ใช่ทุกใบจะขายได้ฟังให้ดีนะครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับพี่ๆจ๋าใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยครับขอแชร์ก่อนนะใครแชร์ขอให้รวย ใครแชร์ขอให้รวยนะครับสวัสดีพี่ธินกรครับสวัสดีพี่โซครับสวัสดีพี่กระสาบสวัสดีพี่วันดีสวัสดีพี่สวัยครับสวัสดีพี่เอกสวัสดีพี่มิตรครับ FC จากไต้หวันนะฮะสวัสดีพี่ใหม่ครับสวัสดีพี่กบสวัสดีพี่สมชายครับนะสวัสดีพี่สมชายผิวบางครับสบายดีครับพี่สวัสดีพี่เนยสวัสดีพี่พึ่งครับสวัสดีพี่บัวหอมครับสวัสดีพี่ดพี่สุดารัตน์ครับมาครับสวัสดีพี่ระพีพัฒน์ครับสวัสดีพี่ประพันธ์อ่ามานี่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  มาพี่จ๋าผมเห็นแบบนี้แล้วผมรู้สึกไม่สบายใจฟังให้ดีครับ นี่นี่คุณเคยเห็นคนโดนฟ้องไหมอ่ะนี่คุณประพันธ์อะไรเนี่ยลาหลวงหรืออะไรเนี่ยคุณประพันธ์ลาหลวงกูไม่เห็นมึงซื้อจริงสักทีฟังให้ดีครับคุณประพันธ์แล้วก็มีคุณอะไรอีกคนนึงเนี่ยนี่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 วันธนีคุณประพันธ์ครับอ่าเดี๋ยวผมขึ้นชื่อให้ดูนี่คุณชอบแบบนี้ใช่ไหมครับมีแต่ไม่ซื้อโกหกพี่วันธนีปารวัตรครับ คุณวันธนีปารวัตรครับฟังให้ดีผมให้โอกาสคุณแก้ตัวคุณถ้าคุณไม่ชอบผมคุณไม่อยากดูผมคุณกดออกไปจากช่องนี้ครับนะฮะคุณวันธนีนะครับแล้วก็คุณอะไรเนี่ยคุณประพันธ์นะคุณประพันธ์ครับนี่ลาหลวงฟังให้ดีนะครับผมไม่ต้อนรับคนอย่างพี่ๆทั้งสองคนออกไปครับออกไปจากกลุ่มนี้ที่นี่เขาสุภาพชนไม่ใช่ว่าอยากจะพิมพ์อะไรก็พิมพ์ระวังโดนฟ้องนะครับระวังโดนฟ้องนะรอบที่ผ่านมามีเซียนใหญ่พระท่านหนึ่งนะครับฟ้องยี่สิบล้านนะคุณอยากเจอแบบนั้นใช่ไหมอ่ะคุณอยากโดนฟ้องแบบนั้นใช่ไหมครับยี่สิบล้านครับคุณต้องเสียเวลาเดินทางมาศาลเสียเวลาเดินต้องบอกว่าไงเสียเวลาค่าจ้างทนายนะไม่ไม่ไม่ดีนะครับอบอุ่น โลกบนโลกออนไลน์แต่เดียวดายหน้าบัลลังก์นะครับไม่เอานะไหว้สวยรวยกระเช้าแบบนี้ก็ไม่เอาผมให้โอกาสคุณนะคุณประพันธ์นะครับลาหลวงกับคุณอะไรเนี่ยวันธนีนี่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 วันธนีนี่คนดู นี่คลิปผมวันหนึ่งเป็นล้านวิวเนี่ยเขาก็จะเห็นชื่อคุณเนี่ยแบบนี้เพราะคุณคือการใส่ร้ายผมต้องเอามาชี้แจงให้กับเพื่อนๆดูว่าเฮ้ยผมไม่ได้เป็นแบบที่เขาพูดนะเนี่ยคุณวันธนีปารวัตรถ้าคุณไม่พอใจผมคุณไม่ต้องดูคุณออกไปเลยครับอย่ามาพิมพ์ใส่ร้ายผมแบบนี้ถ้าพิมพ์แบบนี้ถ้าเป็นที่อื่นนะผมบอกให้นะพี่โดนฟ้องไปแล้วพี่โดนฟ้องไปแล้วครับกราบขออภัยพี่ๆทุกท่านครับกราบขออภัยพี่ๆทุกท่านที่ต้องให้เสียอารมณ์ครับมาครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ลูกคนกลางครับสวัสดีพี่เอ๋ธัญนันท์ครับสวัสดีพี่สุรางพิมลครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับเอาเป็นว่าพี่จ๋าเอาเป็นว่าอย่างนี้ใครที่ เชื่อแล้วดูนะไม่เชื่อไม่ต้องดูฟังให้ดีครับใครที่เชื่อว่าไอ้ของพวกเนี้ยมันมีอยู่จริงพี่ค่อยดูพี่ค่อยเปิดใจแล้วค่อยดูแต่ถ้าเกิดพี่คิดว่าไอ้แบงค์เนี่ยที่มันเอาคลิปมาทำวันนี้มันเอาคลิปมาลงเนี่ยแล้วมันโกหกหรือว่าพี่ดูผมแล้วอิจฉาแล้วดีดแล้วดิ้นรบกวนครับออกไปที่อื่นออกไปที่อื่นครับที่นี่เขาจะเรียนรู้ในทุกๆเช้านะเตือนน่าจะเป็นรอบที่ร้อยนะครับมีคนมี FC ผมที่เป็นทนายบอกว่าพี่แบงค์ครับพี่แบงค์จัดการเลยไหมเดี๋ยวผมเป็นทนายให้ยินดีเป็นทนายให้แต่ผมไม่อยากจะให้ FC ของผมเดือดร้อนน่ะเอาตรงๆนะบางทีอ่ะคุณแค่พิมพ์ไม่กี่ข้อความอ่ะแต่มันทำให้ครอบครัวคุณเดือดร้อนเชื่อผมไม่คุ้มครับไม่คุ้มนะน่าอบอุ่นบนโลกออนไลน์นะโอ้ยเท่เพื่อนเห็นโอ้ยมึงโพสแบบนี้มึงเท่ว่ะมึงว่าเขาได้แต่พอเวลาขึ้นศาลนะผมบอกให้นะเพื่อนคุณแม้แต่คนเดียวก็ไม่มีเพื่อนคุณแม้แต่คนเดียวก็ไม่มีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับขออภัยที่ทำให้พี่ๆเสียอารมณ์แต่เช้านะครับขออภัยครับมาครับมาครับ นี่พี่พี่โอบอกว่าใช่ค่ะอีนักเลงคีย์บอร์ดไปที่อื่นลกพื้นที่ขอบพระคุณครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับมามามาสวัสดีทุกท่านครับ พี่นายกวินบอกว่าคุณก็ลองหาในสิ่งที่พี่เขาต้องการสิไอ้บ้าแล้วคุณจะรู้ว่าพี่เขารับซื้อหรือเปล่าขอบพระคุณครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับพี่ๆจ๋าใครที่พิมพ์มาด้านล่างนะครับกราบงามๆครับมาใครที่พิมพ์เครดิตให้ผมนะว่าผมซื้อจริงหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าพี่รบกวนช่วยพิมพ์ด้านล่างครับแล้วพิมพ์ให้โลกเขารู้ว่าเฮ้ยผมรับซื้อจริงนะที่มานั่งแหกปากเปล่าๆทุกเช้าเนี่ยเพื่อต้องการรับซื้อนะผมไม่ได้ต้องการมาขายใครที่ผมมาทำคลิปเพื่อประกาศรับซื้อเนี่ยมีแบบที่ผมตามหาแต่ต้องเป็นแบบที่ผมตามหานะไม่ใช่ทุกใบนะครับเพราะผมของที่ผมตามหาเป็นของที่หายากฟังให้ดีเป็นของที่หายากไม่ใช่ เอาตรงๆนะแบงค์สิบรุ่นเนี้ยเนี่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 ยบางบ้านมีทีละเป็นพันใบ บางบ้านมีทีละเป็นหมื่นใบแต่ที่ผมเอามาตามหามันคือธนบัตรที่หายากครับมันคือธนบัตรที่หายากพี่จ๋าพี่ๆครับพี่ๆท่านใดครับมีธนบัตรสิบบาทแบบนี้อยู่ที่บ้านรบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้ผมนะครับรบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้ผมนะครับไม่ใช่ทุกใบจะขายได้นี่ย้ำแล้วนะครับไม่ใช่ทุกใบจะขายได้นะค่อยๆดูนะครับแต่ก่อนอื่นนะฮะไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่านะครับเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระเครื่องพระบูชามีแล้วจะขาย add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอครับนี่ตรงนี้แล้วส่งรูปมาประเมินราคานี่กดเข้าไปเลยส่งรูปมาประเมินราคาหากของของท่านที่ท่านส่งมาหาผมมีราคาผมจะรีบตอบกลับทันทีแต่ถ้าเกิดรูปของที่ท่านส่งมาหาผมแล้วผมยังไม่สนใจที่จะรับซื้อผมต้องขอกราบขออภัยมาณที่นี้ครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวเพราะตอนนี้นะครับไลน์มันเยอะมากมันตอบไม่ทันจริงครับพี่ๆจ๋าพี่ๆบ้านใดครับมีเครื่องกระเบื้องแบบนี้ครับไม่ว่าจะเป็นถ้วยชามนะครับกระปุกอะไรพวกนี้บอกเพื่อนๆเลยชุดน้ำชาผมยินดีรับซื้อครับไม่ว่าจะเป็นลายคลามนะฮะเป็นเบญจรงค์แบบนี้ครับอันนี้เป็นลายคลามครับอันนี้เป็นเบญจรงค์ใครมีแบบนี้นะฮะผมรับซื้อใครมีแบบนี้นะครับผมรับซื้อตั้งแต่ราคาตั้งแต่หลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านครับราคาตั้งแต่หลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านปั้นน้ำชาครับ ปั้นน้ำชากาน้ำชาใครมีแบบนี้เอามาให้ผมใครมีแบบนี้นะครับเอามาแบ่งให้ผมใบหนึ่งสภาพสมบูรณ์ หนึ่งหมื่น บาทขั้นต่ำครับสภาพสมบูรณ์ หนึ่งหมื่น บาทขั้นต่ำใครมีของพวกนี้นะครับแล้วอยากจะขายนี่ลายคามแบบนี้ครับไม่ว่าจะเป็นบาทน้ำมนต์นะฮะหรือว่าจะเป็นชามฝาแบบนี้บอกเพื่อนๆพี่ๆเลยครับผมยินดีรับซื้อแบบนี้หนึ่งแสนนี่บาทลายคามแบบนี้ใครมีแบบนี้สมบูรณ์เลยไม่บิ่นไม่ร้าวหนึ่งแสนบาทมันเยอะมากๆนี่ครับใครมีแบบนี้เอามาขายผมนี่พี่จ๋าบ้านใดครับมีกระเป๋าเงินครับมีกระเป๋ามีเครื่องเงินครับบอกเพื่อนๆพี่ๆเลยผมรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองและโรงรับจำนำแน่นอนฟังให้ดีครับบ้านใดครับมีเครื่องเงินแบบนี้ครับนี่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 ให้ดูกันชัดๆใครมีแบบนี้เอามาขายผมยินดีรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองแน่นอนเอามาขายผมครับเอามาขายผมอย่านำไปขายร้านทองและโรงรับจำนำโดยเด็ดขาดฟังให้ดีครับห้ามนำไปขายร้านทองและโรงรับจำนำโดยเด็ดขาดเพราะท่านจะได้แค่ราคาของเครื่องเงินนะครับมาครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับขอคนละไลค์คนละแชร์ขอคนละไลค์คนละแชร์ครับมาครับมาพี่จ๋าบ้านใดครับมีพระบูชาครับไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กไซส์ใหญ่ครับบอกเพื่อนๆพี่ๆเลยนะครับผมยินดีรับเช่านะให้ราคายุติธรรมแน่นอนนะครับสามารถนำพระเครื่องของท่านหรือว่า <coughs> หรือว่านำหรือว่าเดินทางมาหาผมได้ถึงที่ร้านครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านตามแผนที่ตามหน้าจอใครที่เข้ามาดูนะครับบอกเพื่อนๆพี่ๆเลยนะฮะผมยินดีรับซื้อจริงใครที่มีของพวกนี้เอามาขายผมได้ที่ร้านครับใครมีของพวกนี้เอามาขายผมได้ที่ร้านครับมา มาครับมาครับมีคนบอกว่าผมพูดมากเกินไปรำคาญมามาโอ้โหนี่อันนี้ยังใช้ชื่อปลอมเลยอ่ะขออนุญาตไม่อ่านนะแต่เอาเป็นว่าคุณไม่มีค่าสำหรับกลุ่มผมคุณออกไปเลยครับมาผมจะเตะคุณออกสวัสดีพี่เลิศรักครับสวัสดีทุกท่านนะมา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 ไปครับไปเอาต่อไปนี้นะใครที่ไม่นี่นะผมบอกนะไม่ฟ้องก็เตะออกเอาเอารำคาญอ่ะผมพูดตรงๆนะครับผมโคตรรำคาญคนพวกนี้เลยนะที่แม่งไม่เชื่อแล้วมือไม่พายยังเอาเท้าราวน้ำฟังให้ดีครับมือไม่พายมึงยังเอาเท้าราวน้ำอีกนี่ฮะนี่คือเหรียญสิบบาทครับ นี่คือนี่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 คือเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้าเหรียญนี้ใครมีผมรับซื้อเหรียญละหมื่นใครมีเหรียญสิบแบบนี้ครับผมรับซื้อเหรียญละหนึ่งบาทครบรอบนี่อ่ะดูก่อนครบรอบหนึ่งร้อยปีกรมการขนส่งทหารบกครับนี่ฮะนี่ขอบพระคุณพี่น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 ี่อันนี้นี่อันนี้ โดนใจมากเลยนี่ครับพี่พักพงศ์ประดับดินนะฮะพี่ก็บอกว่าถ้าเขาไม่จริงเขาอยู่ตรงนี้ไม่ได้หรอกครับกราบงามๆครับพี่กราบงามๆครับพี่พักพงศ์ครับขอบพระคุณพี่พักพงศ์มากๆครับนี่ฮะพี่เขาพูดถูกถ้าผมไม่จริงอ่ะผมอยู่ตรงนี้ไม่ได้หรอกครับผมไม่มีวันนี้หรอกครับสวัสดีพี่พายนครับสวัสดีพี่พายนนี่คือเหรียญสิบบาทครับ นี่คือเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้าครบรอบหนึ่งร้อยปีกรมการขนส่งทหารบกเหรียญนี้สร้างขึ้นเมื่อวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดเหรียญสิบแบบนี้อันละหมื่นเหรียญสิบแบบนี้อันละหมื่นครับนี่ฮะอ่าขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณพี่หญิงแพรครับนี่ฮะอ่าดูนะฮะเหรียญสิบบาทกรมการขนส่งทหารบกดูครับใครมีเหรียญสิบบาทแบบนี้ต้องดูเหรียญสิบบาทรุ่นนี้โคตรเยอะเลยผมทำคลิปไปเมื่อวันศุกร์ผมไลฟ์สดไปเมื่อวันศุกร์พี่เขาบอกว่า ฉันมีเต็มเลยเดินทางมาจากน่าจะเป็นบางโพนะครับใกล้ๆนะนำเหรียญสิบบาทรุ่นนี้มาแต่พี่เขาบอกว่าเห็นแต่คลิปพี่ก็เลยนึกว่าเหมือนกันก็เลยมาดูนะครับนี่คือเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้า ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดดูนะครับหยิบขึ้นมาแล้วหมุนฮะหยิบขึ้นมาแล้วหมุนครับนี่ใครมีเหรียญสิบบาทแบบนี้ใครมีเหรียญสิบบาทที่เป็นแบบนี้ผมยินดีรับซื้อครับ หนึ่งหมื่น บาทอ่ะนี่คือด้านหลังนะแล้วก็นี่คือด้านหน้าครับหยิบด้านหน้าขึ้นมาแล้วหมุนครับนี่แบบนี้ฮะทุกท่านเห็นไหมครับทุกท่านเห็นไหมครับมันเป็นยังไงนี่เหรียญสิบบาทรุ่นนี้นะครับมันมีแบบนี้ด้วยคือแบบฝั่งก้อยทั้งสองด้านแล้วก็แบบฝั่งพระเศียรทั้งสองด้านครับใครมีเหรียญสิบบาทแล้วเป็นแบบนี้ไม่ว่าวาระอะไรก็แล้วแต่นะครับสภาพสวยแบบนี้ฟังให้ดีครับสภาพสวยแบบนี้ผมรับซื้อนะหนึ่งเหรียญหนึ่งหมื่นฟังไม่ผิดแน่นอนครับสภาพสวยแบบนี้สิบบาทแลกหนึ่งหมื่นบาทครับนี่คือเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้าดูนะปื๊บมีราคาต้องเป็นแบบหัวหัวกับก้อยๆเท่านั้นนะครับพี่ๆจ๋า พี่ๆครับพี่ๆท่านใดที่รู้แล้วครับว่าเหรียญสิบบาทกรมการขนส่งทหารบกมีราคาต้องเป็นแบบหัวหัวกับก้อยๆรบกวนพิมพ์หัวหัวก้อยๆให้ผมหน่อยครับพิมพ์เพื่ออะไรครับพิมพ์เพื่อยืนยันให้กับทุกท่านว่าเฮ้ยไอ้แบงค์มันรับซื้อจริงนะใครมีแบบนี้เอามาขายมันเพราะมีพี่ๆหลายๆท่านดูคลิปแค่ต้นคลิปครับดูแค่ปกหน้าคลิปเอาตรงๆนะอ่านหนังสือไม่ครบเจ็ดบรรทัดแล้วก็จะมีมาแบบเนี้ยโอ้ยแม่งซื้อไม่จริงหรอกแม่งหลอกลวงมึงปั่นราคามันต้องเป็นของมึงอย่างงู้นอย่างนี้บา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 ต่างๆนานาครับต่างๆนานาเอาเป็นว่าใครมีแบบนี้ผมรับซื้อใครมีแบบนี้นะครับผมรับซื้อ หนึ่งหมื่น บาทขอบพระคุณพี่มิตรครับขอบพระคุณพี่มิตรครับไปครับไปครับนี่พี่จ๋านี่คือเหรียญยี่สิบห้าตังค์ครับ นี่คือเหรียญยี่สิบห้าสตางค์รัชกาลที่เก้าปีพศสองพันห้าร้อยปีพศสองพันห้าร้อยครับใครมีแบบนี้ผมรับซื้ออันละแสนใครมีเหรียญยี่สิบห้าสตางค์แบบนี้ครับผมยินดีรับซื้อครับอันละ หนึ่งแสนบาทขอบพระคุณพี่เลิศรักครับมาครับมาครับดูนะยี่สิบห้าตังค์ปีพศสองพันห้าร้อยครับใครมีเหรียญรุ่นนี้กดเก้ากดหัวใจรัวๆมาครับนี่คือเหรียญยี่สิบห้าตังค์ปีสองพันห้าร้อยอันละแสนยี่สิบห้าตังค์ปีสองพันห้าร้อยอันละแสนครับใครมีเอามาขายผมนี่นี่เหรียญนี้สวยกว่าเหรียญก่อนเหรียญนี้สวยกว่าเหรียญก่อนครับผมรับซื้อนะสวยๆเลยอันละหนึ่งแสนสวยๆเลยครับอันละหนึ่งแสนใครที่มีเหรียญยี่สิบห้าตังค์ตราแผ่นดินปีสองพันห้าร้อยรบกวนกดเก้ากดหัวใจรัวๆมาครับรบกวนกดเก้ากดหัวใจรัวๆมาครับเหรียญยี่สิบห้าตังค์ตราแผ่นดินอันละแสน อันละหนึ่งแสนบาทโอ้โหมันกี่เท่าเนี่ยมันสี่แสนเท่านะจากราคาหน้าเหรียญสี่แสนเท่าจากราคาหน้าเหรียญครับมาดูกันนี่คือเหรียญยี่สิบห้าตังค์รัชกาลที่เก้าครับปีพศสองพันห้าร้อยเพื่อนๆพี่ๆดูนะถ้า ที่ผมต้องเอามาย้ำเพราะว่าอะไรมีหลายท่านครับที่แหกปากอยู่ทุกวันนี้แต่มีหลายท่านที่ไม่รู้ว่าเฮ้ยมันมีอยู่สองแบบจริงๆนะแล้วมันสามารถขายได้มันสามารถขายได้ครับดูนะครับใครที่มีเหรียญยี่สิบห้าตังค์ตราแผ่นดินปีพศสองพันห้าร้อยดูจุดที่หนึ่งดูตรงนี้ครับ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับนี่ฮะดูจุดที่หนึ่งดูครับดูให้เป็นปีสองพันห้าร้อยก่อน ต้องดูให้เป็นปีสองพันห้าร้อยก่อนครับเพราะมีอยู่สองพศปีเก้าสามเดี๋ยวจะสับสนดูให้เป็นปีพศสองพันห้าร้อยก่อนอ่าจุดที่หนึ่งครับสองพันห้าร้อยจุดที่สองครับเพื่อนๆพี่ๆดูนะวิธีดูง่ายมากนี่เห็นไหมถ้ามองลักษณะผิวเผินซ้ายกับขวาจะเหมือนกันซ้ายกับขวาจะเหมือนกันซ้ายห้าบาทขวาแสนนึงครับดูนะนี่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 เดี๋ยวเอาบาลงก่อนนะครับสวัสดีพี่จอหลายใจครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับดูนะนี่ดูที่เลขสองกับเลขห้าเพื่อนๆพี่ๆลองสังเกตเลขสองกับเลขห้าครับสองเหรียญนี้มีความแตกต่างกันสองเหรียญนี้ครับมีความแตกต่างกันดูนะฮะเลขสอง มันจะมีช่องว่าง ของแพงใครที่มีเหรียญยี่สิบห้าตังค์แล้วเป็นตัวอักษรบางแบบนี้ ดูนะครับ เลขสองกับเลขห้าจะมีช่องว่างแบบนี้ครับ จะมีช่องว่างแบบนี้ ถ้าเลขสองกับเลขห้าไม่มีช่องว่าง ไม่มีราคา แต่ถ้ากับเลขสองกับเลขห้าห่างกันแบบนี้ ผมรับซื้อนะครับ สวยๆอันละแสน สวยๆอันละแสนครับ แล้วก็ตรงนี้ฮะ แล้วก็ตรงนี้ครับ จุดที่สาม ฟังให้ดีครับ จุดที่สามนะฮะ ดูนะครับคำว่าพศหรือคำว่าพุทธศักราชครับ นี่เพื่อนๆพี่ๆลองดูนะ มันไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันยังไงครับ เพื่อนๆพี่ๆดูนะ ดูที่ขีดที่ใต้พระราชลัญจกรหรือใต้ลาแผ่นตาแผ่นดินครับ ขีดอันนี้นะฮะของธรรมดาจะชี้ลงมาที่ปลายพอพาน แต่ครับ แต่ครับ แล้วก็แต่ครับ เหรียญเหรียญนี้นี่ครับ เห็นไหม ขีดตรงนี้ชี้ลงมาที่กลางพอพาน เห็นไหมครับ ใครมีเหรียญยี่สิบห้าตังค์แล้วเป็นแบบนี้ครับ นี่เพื่อนๆพี่ๆดูนะ กลางพอพานขีดตรงนี้นะครับ ชี้ลงที่กลางพอพานเลขสองกับเลขห้าตรงนี้นะครับ ห่างกัน แล้วเป็นปีพศสองพันห้าร้อย ผมรับซื้อครับหนึ่งเหรียญฟังให้ดีครับ ฟังไม่ผิดแน่นอน สวยๆอันละแสน สวยๆเอามาขายผมได้ อันละหนึ่งแสนบาทครับ พี่ๆจ๋าพี่ๆครับ พี่ๆท่านใดครับ ที่รู้แล้วครับว่าเหรียญยี่สิบห้าตังค์รุ่นนี้ต้องดูที่ตัวพอพาน รบกวนพิมพ์ตัวพอพาน ใคร capture แล้วพิมพ์พอพานแล้วกดแชร์หน่อยครับ ใคร capture แล้วพิมพ์พอพานแล้วกดไลค์รัวๆให้ผมหน่อยครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับ คู่นี้แสนหนึ่งซ้ายห้าบาท ขวาหนึ่งแสน ซ้ายมืออันละห้าบาทครับ ขวามืออันละหนึ่งแสนพี่ๆจ๋าใคร capture แล้วพิมพ์เลข พิมพ์ตัวพอพานแล้วกดไลค์รัวๆให้ผมหน่อยครับ พิมพ์ตัวพอพานแล้วกดไลค์รัวๆหน่อยครับ มาครับ นี่พี่สมชายบอกว่าหางตาแผ่นดินจะชี้ตรงไปที่กลางพอพานใช่ครับผม ต้องเป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์เท่านั้นนะครับ พี่โอบอกว่านี่ดูผิดเป็นเหรียญห้าสิบตังค์นั่นแน่ ผมย้ำแล้วนะพี่ ดูนะครับ เหรียญรุ่นนี้มีสองแบบ เหรียญรุ่นนี้มีสองแบบ มีคนถามว่ารับซื้อจริงหรือเปล่า พี่ๆจ๋าช่วยพิมพ์บอกเขาหน่อย ช่วยพิมพ์บอกพี่ๆเขาหน่อยครับ ผมรับซื้อจริงหรือเปล่า ไม่มีเวลามานั่งล้อเล่นกับท่านนะครับ ดูครับ capture ครับ capture ครับ มาครับ มาครับ มาใครมีของพวกนี้นะ เอามาขายผม เอามาแลกเงินสดครับ ผมยินดีรับซื้อนะ มาครับ มาครับ นี่คือเหรียญเงินหนึ่งบาทครับ นี่คือเหรียญเงินหนึ่งบาท รัชกาลที่หก บอกเพื่อนๆเลยนะครับ ใครมีเหรียญเงินแล้วเป็นช้างสามเศียรแบบนี้ ผมรับซื้อ ผมยินดีรับซื้อครับ แบบนี้ครับ ถ้าเป็นปีนี้คือปีพศสองสี่หกหนึ่ง ใครมีเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่หกแล้วเป็นปีนี้คือปีพศสองสี่หกหนึ่ง สภาพสวยๆอันละหมื่นครับ สภาพสวยๆอันละ หนึ่งหมื่น บาท แต่ต้องเป็นปีนี้เท่านั้นนะครับ คือปีพศสองสี่หกหนึ่ง นี่ฮะ capture ครับ จะไปเร็วแล้วฮะ capture ครับ capture ครับ ใคร capture แล้วพิมพ์สองสี่หกหนึ่งแล้วกดไลค์รัวๆให้ผมเลยครับ มาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะใคร capture แล้วพิมพ์สองสี่หกหนึ่งแล้วกดไลค์รัวๆให้ผมเลยครับมาเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับของพวกนี้มีจริงและสามารถขายได้จริงนะใครมีนะฮะสามารถนำมาขายผมได้ใครมีของพวกนี้สามารถนำมาขายผมได้ครับผมยินดีรับซื้อนะร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านใครมีของพวกนี้เอามาขายใครมีของพวกนี้เอามาขายครับนี่คือพระเครื่องครับนี่คือพระคำข้าวของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุงครับแบบนี้ยินดีรับเช่านี่คือเต่าหลวงพ่อหลิวครับนี่คือเต่าหลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองครับแบบนี้ก็ยินดีรับเช่านี่ใครที่มีพระเครื่องนะครับเหรียญหลวงปู่ทวดครับแบบนี้เอามาเลยแบบนี้เอามาเลยครับจ่ายเพื่อนๆด้วยเงินสดแน่นอนฮะนี่คือเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ครับมาครับใครมีพระเครื่อง add ไลน์มาเลยนี่อันนี้เป็นพระของหลวงพ่อโสธรครับรุ่นแปดสิบปีกรมตำรวจอันนี้เป็นเนื้อทองคำ อันนี้เป็นเนื้อทองคำครับใครมีนะครับแบบนี้แล้วเป็นพิมพ์ใหญ่กล่องครบใบครบองค์ละแสนสามองค์ละหนึ่งแสนสามหมื่นบาทใครมีพระเครื่องนะครับพระทองคำนะครับพระเลี่ยมทองนะผมยินดีรับเช่าผมยินดีรับเช่าครับให้ราคาดีมากกว่าร้านทองและโรงรับจำนำแน่นอนนี่เหรียญหลวงปู่โตะสวยๆเหรียญนึงเกือบแสนสวยๆเหรียญหนึ่งเกือบแสนใครมีเอามาแลกเงินสดได้ใครมีนะครับเอามาแลกเงินสดได้พระเครื่องนะครับพระบูชานะฮะนี่สามารถ add ไลน์ ไอ ดี นะครับตามหน้าจอหรือเดินทางมาหาผมได้ถึงที่ร้านครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาที่ย่านนำพระเครื่องของท่านมานี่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 ผมมีเม็ดแตงครับซื้อได้เป็นประจำเช่าพี่ๆได้เป็นประจำครับขอบพระคุณพี่ออยครับกลับมาไทยจะยกเล่มมาให้คุณแบงค์ดูได้จ้า มาครับมาครับนี่คือเม็ดแตงของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ครับเป็นเหรียญที่จิ๋วแต่แจ๋วเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาเยอะมากๆครับผมเนี่ยบอกเลยนะผมมีไม่ต่ำกว่า สามสิบถึงสี่สิบ เม็ดแล้วครับผมมีไม่ต่ำกว่า สามสิบ สามสิบถึงสี่สิบ เม็ดแล้วใครมีพระเครื่องนะครับแบบนี้นะฮะผมรับเช่าพระเครื่องนะครับพระทองคำนะครับพระที่ทำจากทองคำแท้เดี๋ยวหยิบให้ดูนี่ผมมีหลวงปู่ทวดมาให้ดูครับนี่คือหลวงปู่ทวดครับรุ่นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีกระทรวงกลาโหมรุ่นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีกระทรวงกลาโหมเป็นพระเครื่องที่ทำจากทองคำแท้ครับและเป็นพระเครื่องที่ผมบอกทุกท่านว่าใครมีพระแบบนี้ผมรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองและโรงรับจำนำแน่นอนนำพระเครื่องของท่านครับไม่ว่าจะเป็นองค์เล็กองค์น้อยครับองค์เล็กแบบนี้ก็รับเช่าองค์ใหญ่แบบนี้ก็รับเช่าครับรับเช่าพระทองคำนะครับให้ราคาสูงที่สุดนะบอกเลยนะครับให้ราคาที่สูงๆนะฮะใครมีนะครับ add ไลน์มาได้นี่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 อันนี้เป็นของคุณแม่บุญเรือนครับอันนี้เป็นพระของแม่ชีบุญเรือนครับนี่พระพุทโธเนื้อดินนะฮะใครมีนะครับแบบนี้เอามาแบ่งให้ผมเช่าบูชาได้มาจ้าเข้าห้องเรียนกันดีกว่าสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วคนละไลค์คนละแชร์ใครเข้ามาแล้วนะตรงนี้ครับคนละไลค์คนละแชร์นี่คือธนบัตรสิบบาทรัชกาลที่เก้าแบบที่สิบสองครับ มาใครเข้ามาแล้วขอคนละไลค์ครับใครเข้ามาแล้วก็ขอคนละแชร์ครับทักทายกันทักทายกันมาสวัสดีครับสวัสดีทุกๆท่านครับ เหรียญไอ้แบงค์สิบบาท รับซื้อใบละหมื่นแบงค์สิบบาทครับรับซื้อใบละหมื่นพี่พี่จ๋าพี่พี่ท่านใดครับมีธนบัตรสิบบาทที่ด้านหลังเป็นพระรูปทรงม้าแบบนี้รบกวนกดเก้ากดหัวใจรัวๆมาครับ ใครมีแบงค์สิบบาทแบบนี้กดเก้ากดหัวใจรัวๆมาครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับใครกดไลค์กดแชร์ไลค์รัวๆขอให้เฮงเฮงรวยๆนะครับขอให้เฮงเฮงรวยๆนะใครมีแบงค์สิบบาทรุ่นนี้กดเก้ากดหัวใจรัวๆมาครับมามาสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีทุกท่านมีแบงค์สิบมีสองใบใจเย็นๆแบงค์สิบบาทแบบนี้เป็นแบบที่ผมกำลังตามหาผมรับซื้อใบละหมื่น มาครับมาครับมาเข้าห้องเรียนเข้าห้องเรียนจ้าเข้าห้องเรียนจ้าสิบบาทแลกหนึ่งหมื่นสิบบาทแลกหนึ่งหมื่นบาทครับมานี่คือธนบัตรสิบบาทรัชกาลที่เก้าแบบที่สิบสองด้านหลังเป็นแบบนี้ครับด้านหลังเป็นรูปพระรูปทรงม้าขอบพระคุณพี่มิตรครับขอบพระคุณพี่มิตรฮะไลค์รัวๆจากไต้หวันครับกราบงามๆเลยผมไปไต้หวันนะครับจะไปให้พี่มิตรเลี้ยงข้าวนะผมพูดจริงๆนะจะไปให้พี่มิตรเลี้ยงข้าวนะครับข้อหาเป็น FC แฟนตัวยงกันมายาวนานนะครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับนี่คือธนบัตรสิบบาทรัชกาลที่เก้าแบบที่สิบสองด้านหลังเป็นพระรูปทรงม้าธนบัตรรุ่นนี้บอกเพื่อนๆพี่ๆเลยผลิตโคตรเยอะผลิตโคตรเยอะแต่บางใบมันจะเป็นธนบัตรแบบนี้ครับเห็นไหมเนี่ยสภาพเก่าๆแบบนี้ผมซื้อมา ห้าพัน ฟังให้ดีครับสภาพเก่าๆแบบนี้ผมซื้อมาใบละ ห้าพัน เพื่อนๆพี่ๆเห็นไหมนี่ธนบัตรมีร่องรอยผ่านการใช้งานทุกท่านเห็นไหมครับธนบัตรมีร่องรอยผ่านการใช้งานนี่เพื่อนๆพี่ๆดูด้านหลังก่อนอะให้ดูด้านหลังมีรอยพับนะครับมีรอยลาขึ้นนะฮะเห็นไหมฮะซึ่งธนบัตรแบบนี้ถ้าเราไม่สังเกตใบหนึ่งจะอยู่แค่ประมาณสิบห้าบาทแต่ใบนี้ครับ FC ของผมได้สังเกตมาแล้วได้นำมาขายนี่คือธนบัตรสิบบาทรัชกาลที่เก้าแบบที่สิบสองเพื่อนๆพี่ๆดูนะทุกท่านดูครับมีความผิดปกติยังไงอ่ะดูด้านหลังก่อน ดูด้านหลังก่อนธนบัตรสิบบาทใบนี้มีความผิดปกติยังไงครับค่อยๆดูนะมีคนบอกว่ามีหลายใบเลยนะฟังให้ดีนะครับไม่ใช่ทุกใบจะขายได้ดูครับนี่คือด้านหลังและก็นี่คือด้านหน้าครับใครเห็นความผิดปกติของธนบัตรใบนี้บอกผมหน่อยใครเห็นความผิดปกติของธนบัตรสิบบาทรัชกาลที่เก้าใบนี้บอกผมหน่อยครับ บอกผมหน่อยครับมาครับมาครับมาใครที่มีธนบัตรสิบบาทรุ่นนี้กดเก้ากดหัวใจมาครับกดเก้ากดหัวใจรัวๆมาครับมามีใครตอบถูกไหมอ่ะมีใครตอบถูกไหมครับมาครับมาครับสิบบาทแลกหนึ่งหมื่น สิบบาทแลกหนึ่งหมื่นครับสิบบาทแลกหนึ่งหมื่นฮะมามีคนตอบถูกแล้วสองท่านเย้เฮ้ ยูฮูแสดงว่า FC ของผมเริ่มที่จะเป็นคนช่างสังเกตแล้วขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณทุกคำตอบนะครับมีพี่อะไรเนี่ย พี่อโนไทยนะครับนี่บอกมาเลยว่าเลขหนึ่งกับเลขศูนย์ครับพี่โกโก้บอกว่าตัวเลขโอ้ยมาสวัสดีพี่แม่ดาวเด่นครับมาเฉลยดีกว่านี่คือธนบัตรสิบบาทรัชกาลที่เก้าแบบที่สิบสองเพื่อนๆพี่ๆเห็นไหมสภาพถึงแม้สภาพใบนี้มันจะผ่านการใช้งานมาถึงแม้สภาพใบนี้ครับจะผ่านการใช้งานมาแต่ยังมีราคานี่เก่าๆแบบนี้ใบละ ห้าพัน เก่าๆแบบนี้ใบละ ห้าพัน ครับเพื่อนๆลองดูที่ตัวเลขนะ หก เจ ครับจำนะ หก เจ หนึ่งแปดสามเก้าสามหกหนึ่งครับ หก เจ หนึ่งแปดสามเก้าสามหกหนึ่ง อันนี้หกทอทงครับหนึ่งแปดสามเก้าสามหกอะไรเพื่อนๆอ่ะเพื่อนๆพี่ๆดูหกศูนย์เห็นไหมครับเลขบนกับเลขล่างของธนบัตรสิบบาทแบบนี้ของธนบัตรสิบบาทใบนี้ไม่เหมือนกันเพื่อนๆพี่ๆดูนะต่างกันที่เลขหนึ่งกับเลขศูนย์เลขไม่ตรงกันนั่นเองครับใครมีธนบัตรสิบบาทรุ่นนี้นะฮะหรือว่าเป็นทุกรุ่นครับแบงค์ไม่ผ่านการใช้ ยู เอ็น ซี คืออะไรคือสภาพที่ใหม่ตึงเปี้ยเหมือนเพิ่งออกจากธนาคารครับแต่ถ้าเกิดสภาพผ่านการใช้แบบนี้เขาจะเรียกว่าไม่ ยู เอ็น ซี เขาจะเรียกว่าไม่ ยู เอ็น ซี ดูนะครับให้ดูกันอีกรอบอ่ะให้ดูซูมให้ดูชัดๆเดี๋ยวบางคนบอกว่าผมไปแก้เลขมาเพื่อนๆพี่ๆดูนะครับอ่ะดูเลขหนึ่งครับอ่ะเพื่อนๆพี่ๆเห็นไหมเลขหนึ่งนะฮะแล้วสวัสดีพี่วูดดี้นิวครับนี่เห็นเลขไหมด้านล่างเป็นเลขศูนย์ด้านล่างเป็นเลขศูนย์ครับด้านบนเป็นเลขหนึ่งนะฮะอ่ะให้ดูชัดๆด้านล่างครับเป็นเลขศูนย์แบบนี้ใครมีธนบัตรทุกชนิดราคาที่เป็นแบบนี้นะครับผมรับซื้อนะขั้นต่ำนะผิดแบบนี้นะครับ หนึ่งหมื่น บาทใครมีแบงค์สิบบาทหรือว่าแบงค์ยี่สิบก่อนเราจะใช้นะครับถ้ามีเวลานะเชื่อผมมองสักนิดนึงครับมองสักนิดนึงเผื่อเพื่อนๆอาจจะรับเงินล้านเผื่อเพื่อนๆอาจจะรับเงินหมื่นเงินแสนครับคือจะบอกว่าไงอ่ะของพวกนี้มีจริงและสามารถขายได้จริงนะครับใครมีของพวกนี้ add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจออ่ะ capture ครับ capture ไว้ให้ลูกหลานท่านดูครับนี่คือธนบัตรสิบบาทที่พิมพ์เลขผิดครับพี่ๆจ๋าพี่ๆท่านใดที่รู้แล้วครับขอรบกวนสละเวลาครับช่วยพิมพ์บอกเขาหน่อยว่าสิบบาทใบนี้มันแปลกยังไงช่วยพิมพ์คำว่าเลขผิดปกติให้หน่อยครับเลขผิดปกติ capture แล้วพิมพ์คำว่าเลขผิดปกติแล้วกดไลค์รัวๆให้ผมหน่อยครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีทุกท่านครับนี่เก่าๆแบบนี้ใบละ ห้าพัน ใหม่ๆแบบนี้ขนมาใบละหมื่นใหม่ๆแบบนี้ขนมาใบละหมื่นเก่าๆแบบนี้ครับใบละ ห้าพัน บาทสิบบาทส่งมาแลก ห้าพัน บาทครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วคนละไลค์นะฮะคนละแชร์ครับดูนะครับเลขหนึ่งกับเลขศูนย์ครับ capture ครับ capture ครับใคร capture แล้วพิมพ์คำว่าเลขผิดปกติแล้วกดไลค์รัวๆให้ผมหน่อยครับ มามาเลขผิดปกติครับทุกท่านจะได้รู้ไงทุกท่านจะได้รู้ว่าเฮ้ยไอแบบเนี้ย มันต้องเป็นเลขแบบผิดปกตินะ ถึงจะขายได้นะครับ มา capture ครับ capture ครับ ขอบพระคุณพี่มิตรครับ ขอบพระคุณพี่มิตรครับ เป็นไงครับเพื่อนๆ กับธนบัตรสิบบาทที่ผมบอกเพื่อนๆว่า ถ้าเกิดใครมีแบบนี้เอามาขายผมผมยินดีรับซื้อนะครับ สภาพใหม่ใบละ หนึ่งหมื่นนะ แต่ต้องเป็นไปตามแบบที่ผมบอกเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ทุกใบจะขายได้ เดี๋ยวจะบอกว่า โอ้ยฉันมีอย่างงู้นอย่างนี้มาถึงร้านแล้วมันไม่ซื้อ ฟังให้ดี ฟังปากน้องแบงค์ให้ดีนะครับ รับซื้อแต่แบงค์ที่เลขผิดปกตินะ แบงค์ธรรมดาใบถึงยี่สิบบาท ยี่สิบห้าบาทเองนะครับ ราคายังไม่แพงนะพี่ๆจ๋าช่วยฟังให้จบนะครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับโอ้โหพิมพ์กันมาเต็มเลย กราบงามๆครับ กราบงามๆครับ ไม่ว่าจะเป็นแบงค์เก่านะครับ เหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับ พระเครื่องพระบูชา ใครมีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ไอ ดี ได้ตามหน้าจอแล้วลองส่งรูปของเพื่อนเนี่ยมาประเมินราคาหากของเพื่อนๆที่ส่งมา มีราคาผมจะรีบตอบกลับทันทีนะครับ แต่ถ้าเกิดของที่เพื่อนๆส่งมายังไม่มีราคากราบขออภัยครับ กราบขออภัยมาณที่นี้ครับ ขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียว เพราะตอนนี้ไลน์ที่ส่งมาเข้าเครื่องผมเนี่ยมันเยอะมาก มันตอบไม่ทันจริงครับ วันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยขอลาพี่ๆทั้ง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ท่านไปก่อน พบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับ รับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชานะครับ รับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับ ของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับ ใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ at sign B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับ หรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับ ร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ